ในปัจจุบันประชากรไทยเริ่มให้ความสำคัญหรือตระหนักถึงการวางแผนชีวิตในอนาคตเพิ่มมากขึ้น โดยแต่ละคนมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ตามบทบาทและสถานะหรือช่วงชีวิตในขณะนั้น ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา บางคนอาจสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว พ่อแม่ หรือเพื่อไม่เป็นภาระแก่คนข้างหลัง แต่หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ และแผนการไม่เป็นอย่างที่คุณฝัน สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาทั้งหมด เพียงพอที่จะดูแลคนข้างหลังแล้วหรือยัง LifeProtect 18 คุ้มครองเพิ่มค่า อนาคตเพิ่มสุข นายใจดีอายุ 35 ปี ตั้งใจเก็บเงินไว้ให้ลูกปีละ 32,000 บาท เก็บเงิน 25 ปีจนถึงวัยเกษียณอายุ 60 ปี เขาจะมีมรดกให้ลูก 800,000 บาท จะดีกว่าไหม หากนายใจดีสามารถมีมรดกให้ลูก 1 ล้านบาท ได้ตั้งแต่วันนี้ โดยเปลี่ยนเงินเก็บเป็นเบี้ยประกันชีวิต LifeProtect 18 ชำระเบี้ย 18 ปี รับความคุ้มครองถึงอายุ 88 ปี หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับคุณ รับความคุ้มครองชีวิต 1 ล้านบาท เป็นมรดกให้กับลูกทันที ครบกำหนดสัญญาอายุ 88 ปี รับเงินก้อน 1 ล้านบาท และยังสามารถนำเบี้ยประกันภัยไปลดหย่อนภาษีได้ LifeProtect 18 ชำระเบี้ย 18 ปี คุ้มครองถึงอายุ 88 ปี กรณีเสียชีวิตหรือครบกำหนดสัญญา รับ 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์หรือ 101% ของเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้วทั้งหมด แล้วแต่จำนวนใดมากกว่า เบี้ยประกันสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ LifeProtect 18 เพิ่มความอุ่นใจให้กับคุณและเตรียมความพร้อมวางแผนเพื่อครอบครัวที่คุณรัก